ไป
อยู่เดินเบาๆได้ไหม
ได้ เอาตรงนี้ไหม
อ้าว
จุ๊บ โอเคเดี๋ยวพ่อตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะหนูยืนนิ่งๆลูกอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ไป
กางเกงขาก่อนเพราะว่ากางเกงขาตัวเอง
เหรอ
ยาว ขาตัวเองสั้น
ไงดูหนูอยู่ข้างใน
สบายดีมาก
สบายไหม
สบาย
ลงทั้งตัวเลยไหม <laughs> ร้อนหรือยัง
รู้สึกว่าอุ่นตีนอ่ะ
พ่อร้อนเนี่ยเห็นไหมแดดเต็มหัวเลย
พ่อดูตรงนั้น
วิปลา
ปลาตาย
ตายเลย ปลานั้นหลุดปลาเขาเอามาทำอาหารเขาทำหล่น
ทำเหลือ
ต้องมีคนมาตักออกไปหรือไม่งั้นมันเน่า
เน่าแล้วมัน แล้วน้ำมันก็จะกินเหม็นใช่ไหม่
ใช ต้องระวัง พอยัง
พอแล้ว เดี๋ยว
รอพ่อยืนตรงๆอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพ่อจับไว้ รอด้วย